ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເນາະ ທີ່ວ່າເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບບ່າວນ້ອຍໃນມື້ນີ້ເນາະ. ກໍເປັນອີກໜຶ່ງບັນຍາກາດທີ່ບ່າວນ້ອຍເອງຢາກຊິເອົາມາແບ່ງປັນຜ່ານທາງຊ່ອງຢູທູບອີກໜຶ່ງຊ່ອງຂອງໂລກໂຊຊຽວເນາະ. ນັ້ນກໍຄືເລື່ອງລາວການເຮັດທຸລະກິດໃນຮູບແບບຂອງບ່າວນ້ອຍ ນັ້ນກໍຄືທຸລະກິດເຄືອຂ່າຍ. ຫຼາຍທ່ານເອງອາດຈະເຄີຍພໍ້ ອາດຈະເຄີຍເຫັນ ອາດຈະເບື່ອໜ່າຍເນາະ, ແຕ່ວັນເວລາຜ່ານໄປ ທຸລະກິດມັນມີການເຕີບໂຕ ມີການປ່ຽນແປງ ແລະກໍມີການພັດທະນາຢູ່ຕະຫຼອດເວລາ. ເພາະສະນັ້ນ ອາດຈະເປັນເລື່ອງລາວໃໝ່ໆ ສຳລັບຄົນທີ່ວ່າເບື່ອໜ່າຍໄປແລ້ວເນາະ, ແຕ່ສຳລັບຄົນໃໝ່ທີ່ຍັງບໍ່ເຄີຍຮູ້ ບໍ່ເຄີຍເຫັນ ຫຼືບໍ່ເຄີຍຟັງ ອາດຊິເປັນເລື່ອງໃໝ່ກໍວ່າໄດ້ເນາະ. ເພື່ອບໍ່ເປັນການເສຍເວລາເນາະ, ວັນນີ້ກໍເຂົ້າປະເດັນກັນເລີຍເນາະ, ເລື່ອງ 4 Why ຫົວໃຈຫຼັກຂອງການເຮັດທຸລະກິດເຄືອຂ່າຍ. 4 Why ມີຫຍັງແດ່? ບ່າວນ້ອຍຢາກຈະບອກ ແລະກໍແນະນຳວ່າ ໜຶ່ງ Why I join ເນຍ ມັນກໍເປັນອີກໜຶ່ງໃນການທີ່ເຂົານຳມາໃຊ້ເຮັດທຸລະກິດ ວ່າເປັນຫຍັງເລື່ອງການ ເຮົາຕ້ອງອະທິບາຍໃຫ້ເຂົາເຂົ້າໃຈ ເຫັນພາບລັກ ແລະກະຂະບວນການສິ່ງນັ້ນໆ ແລະ ສອງ ນັ້ນກໍຄື Why company ทำไมต้องเป็นบริษัทนั้น ต้องเป็นบริษัทนี้ ถูกไหมครับ อันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่ง Why. Why ที่สามนั่นก็คือ Why Network นะครับ Why Network เนี่ยก็คือในเรื่องของการทำงานแบบเครือข่าย เห็นไหมครับ อันนี้หลายคนอาจจะไม่เข้าใจ และ Why ที่สี่นั่นก็คือ Why System ในเรื่องของขับเคลื่อนด้วยระบบ การใช้ระบบเข้ามาช่วยในเรื่องของการทำงาน ทุกๆธุรกิจขาดระบบในการทำงานไม่ได้ เพราะฉะนั้นบริษัทไหนมีระบบที่ดี บริษัทนั้นจะต้องต่อยอดได้ และเติบโตได้ ทั้งองค์กร สามารถพัฒนาองค์กรได้ ไม่ใช่เติบโตเพียงแค่บริษัท แล้วก็ถึงเวลาเอาคนใหม่เข้ามา เอาระบบใหม่เข้ามาแทน ไม่ใช่ นั่นคือระบบที่ไม่ดี ระบบที่ดีนะครับ จะต้องมีระบบที่ทำงานได้ 24 ชั่วโมง ถึงแม้ว่าตัวเราจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ตาม นี่คือเรื่องของ Why System ข้อที่ 4 เห็นไหมครับ ทั้งหมดนี้ 4 Why ที่มันเป็นหัวใจหลักของนักธุรกิจเครือข่าย ที่ไม่สามารถ จะนำมาใช้ในเรื่องของการทำงาน ก็ทำให้ หลายๆคน ไม่สามารถอยู่ต่อกับธุรกิจนี้ได้ ก็เป็นอีกหนึ่ง เรื่องราว หนึ่งหัวข้อที่บ่าวน้อยเองจะเอามาแบ่งปันให้กับหลายๆท่าน ก็ขอกราบขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ คอมเมนต์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวน้อยมาแบ่งปัน ให้ทุกท่านได้เรียนรู้ วันละนิดวันละน้อยผ่านคลิปวันละ 3-4-5 นาที ก็เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ